โค้งสุดท้ายอดีตนายกเทศมนตรีเนินพระระยองลุ้นศาลปปช.นัดฟังคำพิพากษา 20 พฤษภาคมนี้หลังจากชาวบ้านในพื้นที่เข้าร้องให้ตรวจสอบการทุจริตรถดูดสิ่งปฏิกูลราคาเกินจริงจนถูกดำเนินคดีนายสมบัตินาคทรัพย์อายุ 60 ปีอยู่บ้านเลขที่ 4/175 หมู่ 2 ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองได้เดินทางมายังสำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดระยองเพื่อสอบถามกรณีเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามทุจริตภาค 2 ได้ยื่นฟ้องนายบุญธรรมใยกล้าอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองหลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีจัดซื้อจัดจ้างรถดูดสิ่งปฏิกูลมูลค่าหลายล้านบาทซึ่งเกินความเป็นจริงโดยจะมีการพิจารณาของศาลอาญาคดีประพฤติมิชอบภาค 2 นายสมบัติได้เดินทางมาพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนเพื่อทราบรายละเอียดในการดำเนินคดีจากกกต.เพราะยังพบว่านายบุญธรรมอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนินพระยังลงสมัครอยู่อาจจะผิดระเบียบในการรับสมัครเลือกตั้งหรือไม่เพื่อให้กระจ่างนะคะจึงได้เดินทางมายังกกต.จังหวัดระยองโดยทางเจ้าหน้าที่กกต.ได้แจ้งให้ทราบว่าทางกกต.ยังถือว่านายบุญธรรมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนินพระยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะเนื่องจากศาลยังไม่มีคำพิพากษาต้องรอให้วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นี้ซึ่งเป็นวันตัดสินของศาลชั้นต้นหากผิดจริงก็จะตรวจสอบเงื่อนไขของผู้สมัครต่อไปหลังจากผู้ร้องเรียนทราบแล้วก็เดินทางกลับและรอผลกันอีกครั้งในวันที่ 20 นี้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าในพื้นที่ตำบลเนินพระนั้นมีผู้ใช้สิทธิ์มากกว่า 10,000 คนเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมมีภาษีปีละนับหลายร้อยล้านบาทนะคะเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้และแข่งขันทางการเมืองท้องถิ่นกันอย่างเข้มข้นโดยมีผู้สมัครคนเดิมก็คือนายบุญธรรมที่กำลังมีคดีความอยู่นะคะสู้กับนายสุภชัยจิตดลพร้อมทีมงานที่เป็นคนหนุ่มไฟแรงอีกด้วยท่ามกลางความลุ้นระทึกของกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายละค่ะสมนึกกรมพักรองผู้อำนวยการข่าว News24 สถานีประชาชนจังหวัดระยองภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน